ออกัสนั่งลง สวัสดีค่ะ โอ้โห พลังเยอะสุดๆ
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะออกัสก็ครบ 3 เดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าออกัสจะสวัสดีได้หรือยัง ออกัสนั่งลง <laughs> ออกัสนั่งลง นอนเลย อังเปานั่งลง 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 ว้าว good girl พี่เปา good girl good girl ออกัส ออกัสนั่งลง นั่ง สวัสดีค่ะ นั่งลง ออกัสนั่งลง สวัสดีค่ะ ข้างนี้ สวัสดีค่ะ เก่งมาก good girl good girl ออกัสนั่งลงก่อน นั่งลง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีกข้างหนึ่งสวัสดีค่ะ หมุนตัวได้ค่ะ หมุนตัว นั่งลง หมุนตัวแล้วนั่งลง เก่งมาก good girl พี่เปานั่งลงค่ะ พี่เปาเก่งจังเลย พี่เปาเก่งจังเลย พี่เปาสวัสดีค่ะก่อน พี่เปาสวัสดีค่ะ พี่เปากินแล้ว พี่เปากินแล้ว แม่ขอ ออกัสขาขอ เก่งมาก เดี๋ยวแม่โยนให้นะ ไป เก่งมาก ออกัสเก่งมากเลย good girl good girl ขอแม่ ขอแม่ แม่ขอ ออกัสแม่ขอ
ทำไมชีไม่เล่นเรือ
โอ้โห พลังเยอะสุดๆ อือหือ อือหือ การรอใครลูก พี่เปาเหรอ พี่เปาออกไปฉี่ พี่เปาออกไปฉี่ข้างนอก ไหนคะพี่เปามายังเปามายัง ไหนพี่เปามายัง อ่ะพี่เปามาแล้วเปิดประตูให้พี่เปาก่อนไอเอากัดถอยไม่กัดมุงลวด แม่รู้แล้วแม่รู้แล้ว อ่ะพี่เปาเข้ามา พี่เปาเข้ามาเร็วเดี๋ยวน้องตก มาลูกมาเข้ามา ออกัสนอนท่าอะไรอะคะ ฮะหมดแรงเหรอ หนูหมดแรงเหรอคะ ฮะหนูหมดแรงเหรอคะ ว่าไงคะ
ทำไมมันร้อน
ว่าไงคะ ไม่กัดนะคะ ขึ้นมากัดขึ้นมา ขึ้นได้เปล่า ออกัส มาเร็ว มาโดดไปป่ะ โดดได้เปล่า โดดมา เร็วออกัสมาเร็วออกัสมาเร็วมาสิ โดดมา อ่ะอ่ะโดดมา โดดมา มาโดดขึ้นมา ขึ้นไม่ได้หรอ มาเร็ว ออกัสมาเร็ว โอ้โอ้ โอ้เป็นไร ขึ้นไม่ได้เหรอ ขึ้นไม่ได้แล้วโมโหเหรอ อ๋ออ๋อ ใครมา ออกัสใครมา โอ้ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ถึงแล้วถึงแล้วดีใจใหญ่เลย เออเรียกสิลูกเรียกสิ โอ้ดีใจใหญ่เลย นะคะตอนนี้นะคะ3เดือนเราก็ฝึกได้เท่านี้จริงๆค่ะเพราะว่าทั้งแสบทั้งซนเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีวิธีฝึกหมานะคะแนะนำเข้ามาได้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา